ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาขุด ว่านนางคำที่ปลูกในแปลงใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นว่านที่ไร้สารเคมีนะครับ แล้วก็เป็นว่านที่อยู่ในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ปลูกกันนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักมาในเบอร์โทรด้านล่างนะครับ วันนี้เราก็จะพามาชมว่านนางคำที่มีสรรพคุณนะครับ แล้วก็มีสารสำคัญทางยาที่ช่วย ดับร้อนในร่างกายนะครับ แล้วก็ยังมีสรรพคุณต้านอนุมูลอิสระนะครับ สามารถนำรากของเขานะครับเนี่ยดูรากอย่างนี้ครับรากก็สามารถนำไปต้มดื่มทานได้นะครับนะฮะแก้พิษทั้งปวงในร่างกายช่วยขับเสมหะได้ดีนะครับ ส่วนรากเขานะครับ แล้วก็ไข่ขมิ้นก็สามารถทานได้แก้ปวดท้องท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ วันนี้นะครับ เราก็จะให้ดูหัวของว่านนางคำก็จะสีเหลืองแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยเสียของว่าน ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูกาลที่เราเก็บเกี่ยวว่านนะครับ ก็ประมาณตอนนี้ช่วงอยู่ที่ช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็ว่านก็เริ่มใบ แห้งลงแล้วนะครับ อันนี้คือสามารถ เก็บเกี่ยวได้แล้วเพราะเราปลูกได้ 8 เดือนนะครับ จะมีสารสำคัญทางยาที่ครบนะฮะแล้วก็ สามารถนำไปเข้าประกอบเป็นยา หรือนำเข้าไปประกอบเป็นอย่างเช่นสบู่ได้นะครับว่านก็จะมีสรรพคุณนะครับ ช่วย ให้ผิวพรรณนั้นผ่องใสนะครับ คนที่หลังจากการทำงานตากแดดก็สามารถนำมาพอกนะครับ ตรงที่มีจุดด่างดำบนใบหน้าแก้สิวฝ้านะครับสรรพคุณของว่านนางคำนี่ฮะ แล้วก็หัวใหญ่ อายุได้ 8 เดือนก็สามารถกู้ได้นะครับ ก็ ตอนนี้กำลังกู้นะครับ ก็มีลูกค้าสนใจก็สั่งมานะครับว่านนางคำ คือกอใหญ่มากดูครับลักษณะกอนี่ครับ กอนี้หัวเป็นกิโลเลยนะครับ กอใหญ่เดี๋ยวเราถอยให้ดูนะครับ อันนี้คือสมาชิกนะฮะ กลขึ้นมา นี่ครับขุดขึ้นมานะครับ ดู นี่หัวใหญ่มากครับ เดี๋ยวให้ดูกัน ของเราเป็นดินทรายนะครับ เพราะพื้นที่จังหวัดมหาสารคามเป็นพื้นที่ดินทรายเหมาะแก่การปลูกว่านนะหัวจะใหญ่มากนะฮะวันนี้ เนี่ยเราก็จะมาปาดรากออกนี่หัวครับ อันนี้คือไข่ขมิ้นนะอันนี้หัวเป็นแหนงนะครับ หัวใหญ่หัวนี้ก็ประมาณกิโลกว่านะครับลำต้นก็สูงประมาณเมตรกว่านะครับ ของเรานี่ไร้สารเคมีนะครับ เราใช้ปุ๋ยคอกนะครับ ใส่นะฮะแล้วก็ถอนหญ้านะครับ ใส่ปุ๋ย2ครั้งนะครับ ใส่ปุ๋ยคอก2ครั้งนี้ครับ คือสรรพคุณของว่านนางคำนะถ้าท่านใดสนใจก็ทักมาในเบอร์ด้านล่างเลยนะครับ ของเรามีหลายไร่นะครับ ที่เราปลูกไว้นะครับ แล้วทางนี้ก็จะมีส่งบริษัทก็ส่งโรงงานด้วยนะครับสรรพคุณของว่านนางคำสรรพคุณดีๆนะครับ เนี่ยดู สมุนไพรว่านนางคำ สวัสดีครับ